ธรรมภูริทัศน์2อธิบายธรรมวิภาคเป็นเขตที่2โดยพระธรรมเมธาภรณ์ พระแบบฐิตญาโณ จตุกะหมวด4เรื่อง ปฏิสัมภิทาสี่ ได้แก่ 1. อัตถปฏิสัมภิทา หมายถึงปัญญาแตกฉานในอัตถะ 2. ธรรมปฏิสัมภิทา หมายถึงปัญญาแตกฉานในธรรม 3. นิรุตติปฏิสัมภิทา หมายถึงปัญญาแตกฉานในนิรุตติ 4. ปฏิภาณ ณปฏิสัมภิทา หมายถึงปัญญาแตกฉานในปฏิภาณ ปฏิสัมภิทาสี่นั้น ความหมายสูงสุดแล้วเป็นคุณสมบัติของพระอรหันต์ ประเภทปฏิสัมภิทัปปัตโต คือบรรลุปฏิสัมภิทาสี่ แต่ถ้าโดยเนื้อหาแล้วมีอยู่แก่คนในระดับที่ลดหลั่นลงมา คำว่าอัตถปฏิสัมภิทาหมายถึงความรอบรู้ ความแตกฉานในเนื้อหาของธรรมะย่อๆ โดยวิจิตรพิสดาร เช่น ความเข้าใจคำว่า ผู้มีราตรีเดียวเจริญของพระมหากัจจายนะเถระ ท่านอธิบายจากข้อความนี้ไปเป็นพระสูตร หรือพระสารีบุตรได้ฟังธรรมกถาพระอัสสชิว่า ธรรมะทั้งหลายเกิดแต่เหตุ พระตถาคตเจ้าทรงแสดงเหตุแห่งธรรมะนั้น พระมหาสมณะมีปกติตรัสอย่างนี้ ท่านเข้าใจแตกฉานทะลุเป็นร้อยนัยยะพันนัยยะ การที่บุคคลเข้าใจอัตถะคือเนื้อหาแห่งธรรมะข้อใดข้อหนึ่ง และสามารถชี้แจงอธิบายขยายข้อนั้นออกไปโดยนัยยะพิสดาร เช่นท่านแสดงว่า มารดาเป็นมิตรในเรือน ด้วยประโยคเพียงเท่านี้ บุคคลผู้เข้าใจเนื้อหาแห่งภาษิตสามารถอธิบายชี้แจงให้เห็นโดยนัยยะหลากหลายว่า มารดาเป็นมิตรในเรือนอย่างไร อีกนัยยะหนึ่งคำว่าอัตถะนั้นหมายถึงผล คือเมื่อบุคคลประกอบเหตุอย่างใดอย่างหนึ่ง ก็คาดหมายผลได้ว่า ในอนาคตจะเกิดผลอย่างนั้นอย่างนั้นขึ้นมาในชั้นสูงสุด เช่น พระสังคีติกาจารย์ในทุติยสังคายนา คาดหมายว่าอีก200 ปีข้างหน้านั้น จะมีเดรัจฉีปลอมบวชในพระพุทธศาสนา จำเป็นจะต้องสร้างคนขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหาในพระศาสนา แต่มนุษย์โลกในสมัยหน้า ถ้าปล่อยตามปกติ ก็ไม่มีคนที่มีขีดความสามารถเช่นนั้น พระอรหันต์ทั้งหลายจึงไปอัญเชิญ ติสสะเทพบุตรให้จุติลงมาเกิดในครรภ์ของนาง โมคคัลลีพรามณี เพื่อเตรียมตัวแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นแก่พระพุทธศาสนา ร่วมกันกับพระเจ้าอโศกมหาราช เป็นต้น แต่ในขณะเดียวกัน การทำงานอะไรต่างๆของคนทั่วไป ที่เราใช้คำว่าประเมินผลสรุปผล คือเมื่อบุคคลศึกษาหาข้อมูลได้ ประเมินผลได้และสรุปผลได้ การสรุปผลนั้นเป็นการสรุปผลที่จะเกิดขึ้นในอนาคต แต่อาศัยการศึกษาจากข้อมูลอันเป็นเหตุในปัจจุบัน บุคคลเหล่านี้ก็สรุปผลลงไปได้ แต่จะเป็นได้มากน้อยแค่ไหนเพียงไรนั้นก็เป็นเรื่องของอนาคต อาจจะถูกต้องเต็มที่ก็ได้ หรืออาจจะไม่เป็นไปตามที่ประเมินผลเอาไว้ก็ได้ เพราะเหตุข้างหน้านั้นไม่มีใครรู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น แต่ถ้าเป็นการรู้ด้วยหลักของอนาคตังสญาณจริงๆ ก็จะเป็นความรู้ที่ลงตัวเช่น ของพระอรหันต์ทั้งหลาย ดังที่กล่าวมาตอนต้น 2. ธรรมปฏิสัมภิทา ปัญญาแตกฉานในธรรมะ คือบุคคลเข้าใจถือเอาใจความแห่งอรรถาธิบายนั้นๆ ตั้งขึ้นเป็นกระทู้ได้ แล้วก็ชี้แจงอธิบายขยายความในเนื้อหาของธรรมะเหล่านั้นได้ หรือเราจะศึกษาธรรมะเป็นสูตรเป็นสูตร แล้วสรุปลงไปด้วยถ้อยคำง่ายๆ เช่นสมเด็จพระมหาสมณเจ้า กรมพระวชิรญาณวโรรส ทรงศึกษาเมตตานิสังสสูตร ทั้งพระสูตร แล้วได้สรุปเป็นข้อความสั้นๆว่า โลโกปัฏฐมภิกา เมตตา เมตตาเป็นธรรมะค้ำจุนโลก อีกความหมายหนึ่ง ธรรมะปฏิสัมภิทา หมายถึงเหตุ เช่น เมื่อบุคคลประสบผลอย่างใดอย่างหนึ่งในปัจจุบัน เนื่องจากผลเหล่านั้นโยงเข้าไปหาเหตุ แต่ความรู้ที่สมบูรณ์นั้นต้องอาศัยอติตังสญาณ คือญาณอันเป็นส่วนอดีต เช่นเหตุการณ์ต่างๆ ที่เกิดขึ้นในชีวิตในพระชนชีพของพระพุทธเจ้าก็ดี เกิดขึ้นในสมัยนั้นๆก็ดี บางเรื่องมีความเกี่ยวโยงกับเหตุในอดีต หรือเป็นผลที่เกิดจากเหตุในอดีตที่ไกลๆ ข้ามภพข้ามชาติไป พระพุทธเจ้าก็ทรงอาศัยอติตังสญาณ นำเรื่องเหล่านั้นมาแสดงว่าเรื่องเหล่านั้นได้เคยเกิดขึ้นมาแล้ว ทรงจัดคำสอนแนวนี้ไว้หมวดหนึ่งที่เรียกว่าชาดก คือเรื่องที่เคยเกิดขึ้นแล้ว 3. นิรุตติปฏิสัมภิทา ได้แก่การเข้าใจภาษาความหมายของภาษา แตกฉานในภาษานั้นๆ และรู้จักใช้ถ้อยคำให้คนเข้าใจตลอดถึงรอบรู้ในภาษาของประเทศต่างๆ ก็อาจให้คนยอมรับนับถือโดยการใช้โวหารในการพูด เพื่อให้เขาเกิดความเห็นคล้อยตามและสอดคล้องกับพื้นเพจริตอัธยาศัยของเขา แต่นิรุตติปฏิสัมภิทาในระดับนี้เป็นผลแห่งญาณะของท่านผู้บรรลุธรรมะอย่างสูงในพระพุทธศาสนา เป็นที่น่าสังเกตว่าน่าจะหมายถึงความแตกฉานในภาษาต่างๆ ทุกแง่ทุกมุม จะเป็นของใครก็ตาม เพราะภาษาในประเทศอินเดียในสมัยปัจจุบันก็ดี สมัยก่อนก็ดี มีมากเหลือเกิน แต่จากหลักฐานในพระไตรปิฎก ปรากฏว่าใครมาเฝ้าพระพุทธเจ้าจากเหนือสุด จากใต้จากตะวันตกหรือตะวันออกของอินเดียก็ตาม พระพุทธเจ้าไม่เคยทรงมีล่าม แต่ก็ทรงตอบโต้ชี้แจง อธิบายธรรมะให้คนเหล่านั้นเข้าใจได้ทันที ดังนั้น นิรุตติปฏิสัมภิทาระดับญาณะ จึงน่าจะเป็นผลที่เกิดขึ้นมาจากพระญาณด้วย ในขณะเดียวกัน ก็อาจจะเกิดขึ้นจากที่พระองค์เคยศึกษาในสมัยเป็นพระราชกุมารด้วย 4. ปฏิภาณปฏิสัมภิทา คำว่าปฏิภาณได้แก่ไหวพริบ ฉลาดเฉลียว เข้าใจทำอะไรได้เหมาะสมทันทีทันควัน เมื่อเหตุการณ์บังเกิดขึ้น และสามารถที่จะแก้ไขเหตุการณ์เหล่านั้นได้ในเวลาอันรวดเร็ว เรียกว่าแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ ข้อนี้ในชั้นเบื้องสูงก็จะเห็นว่า คนอย่าง ภารทวาชาชพราหมณ์ ภารทวาชพราหมณ์ โกรธ พระพุทธเจ้ามาด่าพระพุทธเจ้าด้วยถ้อยคำหยาบคายรุนแรง พระพุทธเจ้ารับสั่งถามว่าเมื่อแขกมาที่บ้านของท่าน ท่านมีของต้อนรับแขก ถ้าแขกไม่ยอมรับประทานอาหารเหล่านั้น ของรับแขกเหล่านั้นจะเป็นของใคร พราหมณ์บอกว่าก็เป็นของแกต่อไป พระพุทธเจ้าก็รับสั่งเป็นทำนองว่าคำด่าทั้งหมดก็มีลักษณะเช่นเดียวกันคือ พระองค์ไม่รับ ก็เป็นการแก้ปัญหาที่มีอยู่ภายในใจของท่านให้หายไป หรือทีคณะขะอัคคิเวสะ เข้าไปเฝ้าพระพุทธเจ้ากราบทูลว่า ข้าแต่พระสมณะโคดม ข้าพเจ้าเห็นสิ่งทั้งปวงไม่สมควรแก่ข้าพเจ้า ข้าพเจ้าไม่ชอบใจทั้งหมด พระพุทธเจ้าทรงรู้ความคิดของท่านผู้นี้ว่า แกไม่พอใจพระองค์ที่ให้ลุงของแกคือพระสารีบุตรออกบวช พระพุทธเจ้าก็รับสั่งว่าทีฆนขะ ถ้าอย่างนั้นความเห็นของเธอก็ไม่ควรกับเธอด้วย และเธอก็ต้องไม่ชอบใจความเห็นของเธอด้วย ทั้งนี้เป็นเพราะอะไร เป็นเพราะทีฆนขะ ใช้คำว่าทั้งปวงทั้งหมด ซึ่งทุกสิ่งทุกอย่างก็รวมอยู่ในคำว่าทั้งปวงทั้งหมดด้วย แม้ความเห็นของ เขาและแม้ตัวของเขา ทีฆนกะก็ยอมจำนนไป ซึ่งไหวพริบปฏิภาณเหล่านี้ก็มีอยู่ได้ทุกระดับ อย่างเช่น ในกรณีของสีปาดที่มีไหวพริบปฏิภาณสามารถตอบปัญหาที่เขาถามได้ในขณะนั้นในขณะนั้นๆ หรือไหวพริบปฏิภาณของสุนทรภู่ที่แก้ปัญหาในขณะที่ท่านบวชใหม่ มีคนมาถวายสังฆทาน ชาวบ้านที่นำมาอาราธนาไม่เป็น ท่านเองก็ยังไม่รู้ แต่ก็ใช้ไหวพริบปฏิภาณ แก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปได้เป็นต้น ดังนั้นปฏิสัมภิทาทั้ง 4 ประการนี้ ในชั้นหนึ่งคนสามัญโดยทั่วๆไป ที่มีพื้นฐานในเรื่องเหล่านี้ก็สามารถที่จะได้รับประโยชน์จากปฏิสัมภิทาของตน ตามคุณลักษณะของปฏิสัมภิทาของตนระดับใดระดับหนึ่ง คุณสมบัติเหล่านี้คือความเป็นคนรู้จักเหตุ รู้จักผล แตกฉานในภาษาและใช้ภาษาเป็น ประกอบกับมีไหวพริบปฏิภาณดี ใครจะมีในระดับใดก็ตาม ย่อมช่วยให้การทำงานของคนนั้นคนนั้น ในทุกด้าน ประสบความเจริญก้าวหน้าได้ในเวลาอันรวดเร็ว ทั้งอาจสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆที่เผชิญหน้าตนอยู่ให้ลดความรุนแรงลงไป ทำเรื่องใหญ่ให้เป็นเรื่องเล็ก ทำเรื่องเล็กให้หายไปได้ พึงดูตัวอย่างการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าในท่ามกลางศึกของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชในสงครามยุทธหัตถี สมบูรณ์ด้วยเหตุ ผล ภาษาและปฏิภาณ จนทำให้เรื่องร้ายกลายเป็นเรื่องดีได้ดังทราบกัน จบเรื่องปฏิสัมภิทา 4 ได้แก่ 1. อัตถปฏิสัมภิทา หมายถึงปัญญาแตกฉานในอัตถะ 2. ธรรมปฏิสัมภิทา หมายถึงปัญญาแตกฉานในธรรมะ 3. นิรุตติปฏิสัมภิทา หมายถึงปัญญาแตกฉานในนิรุตติ และ 4. ปฏิภาณปฏิสัมภิทา หมายถึงปัญญาแตกฉานในปฏิภาณ วันศุกร์ที่ 22 มีนาคม 2567